สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปประจำเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกรกฎนะคะ มีใครเกิดเดือนกรกฎบ้างหรือเปล่า Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดแม่หมอเหมือนกันนะ เดือนกรกฎาเนี่ย โอเค มาดูกันภาพรวมพลังงานในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ขอดูเป็นภาพรวมพลังงานก่อนนะคะ ได้เป็นไพ่10ดาบ น่าตกใจมากเลยเพราะว่าตอนแรกเปิดเมื่อกี้ก็ได้10ดาบนะ เหมือนเก็บไพ่ไปเมื่อกี้เพิ่งได้10ดาบ แล้วก็ไพ่เบิกบานนะคะ กับ King of Swords มันดูมีความแบบว่า ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย จริงจังมากๆเลย เหมือนอาจจะเจอสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างกดดันค่อนข้างซีเรียสนะคะ เจอผู้ใหญ่ เจอ เหมือนความรู้สึกไม่ได้แบบแฮปปี้ สถานการณ์ไม่ได้แฮปปี้ แต่ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่พยายามที่จะไม่คิดอะไรมาก พยายามที่จะแสดงออกมาว่าเราแฮปปี้ดี เรามีความสุข เราไปรอด เราอยู่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นเบิกบานขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นสภาวะที่ค่อนข้างขัดแย้งกับที่เราเป็น อย่างเช่นสภาพแวดล้อมคือกดดันมากๆ แต่ว่าคือจิตใจเราอาจจะต้องพยายามเข้มแข็งอะพยายามเข้มแข็ง พยายามที่จะก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ในเรื่องที่รู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยช่วงนี้ คือบางคนเหมือนจะมีปัญหาปวดหัวปัญหาที่ใหญ่ๆมากเลยนะคะ ช่วงเดือนเนี้ยไม่รู้ว่าเจออะไรมา แต่ว่ามันเหมือนเป็นสภาวะที่แบบมันเครียดมากๆ มันไม่ไหวแล้วบางทีบางคนอ่ะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดี แบบว่ามีเกณฑ์ผ่าตัด มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพดีๆด้วยนะคะ มันมีความเครียด มันมีความที่แบบระวังเสียเงินเยอะ ระวังอะไรที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ๆในชีวิตอะ มันจะเกิดในช่วงเดือนเนี้ยนะคะ โอเค ไปดูดีกว่าว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ย มันจะพอมีเรื่องดีๆให้เราได้ชื่นใจบ้างไหม ขอดูเป็นการงานก่อนนะคะ การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไง Seven of Wands Six of Pentacles ขึ้นมาอีกแล้ว10 ดาบ Ten of Swords คงเป็นเรื่องงานแล้วแหละที่ มันเหมือนมีปัญหา ในช่วงเนี้ย ช่วงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนกรกฎาก็ได้นะ เหมือนแบบมีก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างเช่นเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวกับตรงนี้แล้ว เราพร้อมที่จะ เปลี่ยนงาน พร้อมที่จะโยกย้ายได้เลยนะคะ มันเหมือนเราเจอมาเยอะแล้วอะเราทนไม่ไหว เราอยากที่จะ move อยากที่จะไปแล้ว ไม่อยากจะอยู่กับ ความรู้สึกที่มันแย่ๆ ความรู้สึกที่มัน toxic แล้วนะคะ ก็เลย ไปดีกว่า ก็เลยโยกย้าย เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะแบบได้เริ่มงานใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคม ได้เหมือนสิ่งที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้เหมือนถูกยกออกจากอกอะ เหมือนภูเขายกออกจากอก มีการเคลียร์ มีการแบบอิสระมากขึ้น หรือบางคนอะผ่านโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้นะ โปรเจกต์ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันจะไปไหวไหม จะรอดไหมเนี่ย มันจะผ่านไปได้นะ มันจะเหมือนได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับความสำเร็จแน่ๆ คือมันอาจจะรู้สึกว่ามันต้องแบบทุ่มเทเยอะก็จริง แต่ว่า ปลายทางเราอะมันมีความสำเร็จรออยู่นะคะ อยากให้นึกถึงพลังงานดีๆเข้าไว้ มันมีโอกาสสมหวังอยู่นะ เพราะว่าเหมือนแบบเราทนมาได้ ขนาดนี้แล้ว ทนอีกสักหน่อยเป็นไรไปอย่างเงี้ยนะคะ มันมีโอกาสสมหวังสำเร็จมากๆ ถ้าใครที่มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้รับมือช่วงนี้นะ แต่ถ้าใครวางแผนจะทำงานใหม่ จะหางานจะอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสได้เหมือนกัน อาจจะเห็นเหมือนพลังงานที่แบบพยายามหาหลายๆงาน บางคนเหมือนแบบหางานมานานแล้วทำไมไม่ได้สักทีมาอาจจะได้ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มันเหมือนแบบลองมาหลายที่แล้วก็แบบผิดหวัง ผิดหวังซ้ำๆผิดหวังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่มันเป็นไพ่ที่แบบความผิดหวังมันจะหมดไปแล้ว เพราะว่าได้รับโอกาสได้รับการติดต่อการสัมภาษณ์การได้งานนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นภาวะที่แบบพักก่อนก็ได้นะ ใครที่รู้สึกว่างานมัน หนักมากอ่ะ ฉันขอออกแล้วไปพักก่อนสักระยะให้มันรู้สึกดีขึ้นแล้วค่อยเริ่มใหม่ดีกว่า อารมณ์นี้ก็มีเหมือนกัน นะคะ โอเค ต่อมามาดูการเงินดีกว่า การเงินเป็นยังไงบ้าง เป็น Ten of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles Seven of Swords Five of Wands ดูจะ ทำหลายๆอย่างอะเหมือนแบบบางคนมีหลายช่องทางมีรายรับ มากกว่า1ช่องทาง นะคะ แล้วก็รายจ่ายก็เยอะด้วยนะรายจ่ายก็หลายๆอย่างเดี๋ยวต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ต้องจ่ายบิลค่าเน็ต ค่าผ่อน มือถือผ่อนอะไรเงี้ย หลายๆอย่างเยอะแยะเต็มไปหมด เหมือนรายรับของเราอาจจะเป็นเชิงที่แบบได้มากับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆหรือว่าเรารอคอยเกี่ยวกับเงินก้อน ของชิ้นใหญ่อยู่นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นอันใกล้ มันจะต้องเหมือนใช้ความทุ่มเทใช้ แบบหยาดเหงื่อแรงกายของเราอะในการที่จะแบบได้มานะคะมันไม่ใช่ง่ายๆอะ นะคะมันดูมีความวุ่นวายมันดู หรือมีเกี่ยวกับบุคคลอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะมีอิทธิพลในเรื่องของการเงินทำให้รู้สึกว่าในช่วงนี้มันแบบมันไม่ เป็นระบบระเบียบเท่าไหร่เลย แล้วก็ เหมือนบางคนอาจจะมีคิดวางแผนจะลงทุนจะทำอะไรบางอย่างจะซื้อจะ ใช้เงินอะไรบางอย่างด้วยนะคะอาจจะคิดมานานแล้วก็ได้ยังไม่ได้แบบบอกใครแต่พอเหมือนแบบ พอเหมือนจะใช้จะเริ่มทำอ่ะก็คือ มีหลายๆเรื่องให้ต้องจัดการมากๆมันดูยุ่งเหยิงมันดูหลายๆเรื่องเข้ามานะคะ ต่อมามาดูเรื่องความรักนะคะเริ่มที่สถานะโสดมาเช็คพลังงานในอดีตก่อนว่าพลังงานมันตรงหรือเปล่า เพราะด้วยความมันเป็นพลังงานภาพรวม อยู่แล้วนะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนถ้าเราเช็คว่าอดีตมันตรงเราก็ฟังต่อได้มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะเป็นคำทำนายของเรานะคะ2ดาบ7ถ้วย ในอดีตเนี่ยเป็น ความที่ มีตัวเลือกเข้ามานะคะ บางคนมีเข้ามามากกว่า1คนแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ จะ ตัดสินใจ เหมือนเป็นช่วงที่สับสนอยู่เลยว่า คนนู้นก็ดีคนนี้ก็ดียังเหมือนแบบยังไม่ได้ปักใจยังไม่ได้ เลือกว่าจะคุยจะคบกับใครที่แบบคนคนเดียว มองว่าน่าจะยัง บางคนอาจจะแบบว่าเพิ่งคุยแล้วแบบพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว หรือแบบ รู้สึกสนิทกันเร็วมากอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ ไพ่แปดไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ ระวังเรื่องผลประโยชน์ด้วยในช่วงแรก คือมันอาจจะมีความรู้สึกสงสัยหรือสับสนว่าเขาเข้ามาเพราะหวังผลไหมหวังอะไรหรือเปล่า ก็ได้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นช่วงแรกๆด้วย ถ้าเพิ่งเริ่มต้นคุยกันเนี่ยก็ อยากให้ดูไปก่อนอย่าเพิ่งอะไรมาก ต่อมานะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม ความรักคนโสดเป็นยังไง Three of Wands Eight of Pentacles Seven of Cups Nine of Swords Seven of Cups ขึ้นซ้ำนะคะ มีตัวเลือกแน่ๆ คือ แล้วก็เห็นเด่นอีกอย่างก็คือ บางคนเนี่ยก็ไม่ เหมือนอาจจะขยันทำงานอยู่อะแบบยุ่งๆกับการทำงานไม่ค่อยได้แบบสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่เลยนะคะ เหมือนแบบว่าที่ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ก็หนักพอแล้ว ถ้ายิ่งต้องไปสนใจความรักอีกก็ไม่น่าจะได้พักผ่อนแล้วเนี่ย เพราะว่า เราอาจจะเป็นคนที่แบบคิดค่อนข้างเยอะนะคะ คิดเยอะคิดมากด้วย ถ้ายิ่งเจอหลายๆเรื่อง เข้ามารุมเนี่ยก็คงจะไม่ได้นอนกันพอดี นะคะ พลังงานบางคนก็คือยุ่งๆกับการทำงานมากกว่า โอกาสที่จะ ได้คอมมิตน่าจะยังนะคะ ซึ่งมีคนเข้ามาไหมมีนะ มีแต่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ขนาดนั้นที่เราจะพร้อมหยุดงานเพื่อไปทุ่มเทความรักนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นว่า แต่ว่าเห็นอีกอันนึงก็คือ อีกสถานการณ์ก็คือต้องเป็นคนที่คุยมานานแล้วอะมันถึงจะรู้สึกจริงจังได้อะ แต่ถ้าเป็นคนที่ยังเพิ่งเจอเพิ่งคุยนะคะ ยัง เหมือนยังไม่ได้ใช่มาก ยังไม่ได้สนใจขนาดนั้น นะคะ โอเค มาเช็คราศีเราหรือเขา เอ้ย ของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Sagittarius ธนู Taurus พฤษภ Pisces มีนนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมาความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาเช็คว่า ในอดีตความรักเป็นยังไงบ้าง The Sun Five of Swords Strength Two of Coins มีความวุ่นวายมากเลย มีความที่แบบ ไปไปกลับกลับอะกับคนเนี้ย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ เดาไม่ถูกอะว่าจะยังไง พยายามดึง พยายามผลัก คือบางช่วงถ้าไม่ค่อยได้คุยหรือนิ่งๆ อีกฝ่ายก็จะพยายามดึงเข้ามาให้ได้คุย พอเราจะนิ่งเขาก็ตาม พอเขานิ่งเราก็ตามอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่า บางคน มีเหมือน สิ่งที่ต้องโฟกัสช่วงนี้เข้ามาเรื่องงานหรืออะไรเงี้ย หรือเปล่าด้วย มันก็เลยบางช่วงอาจจะโฮบ้าง บางช่วงอาจจะเข้าหาบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยดูยุ่งยุ่งวุ่นวายนะคะ ไม่ลงตัวสักทีอ่ะ มันก็วนเวียนไปวนเวียนมาแบบ สถานการณ์เดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ยมากกว่า นะคะ โอเคมาดูดีกว่าว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมความรักเป็นยังไงต่อ Six of Wands Six of Cups Nine of Wands The Tower หรือบางคนมีพลังงานเกี่ยวกับคนเก่าขึ้นมาด้วยนะ มีคนเก่าๆกลับมาหรือเปล่า มีทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าอ่ะ มันก็เลยดูวุ่นวายไง เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ คน เก่าก็ยังตัดไม่ได้ คนใหม่ก็ไม่พร้อมตัดหรือไม่พร้อมให้ความชัดเจนอ่ะ มันยังเหมือนแบบครึ่งๆกลางๆอยู่ทั้งคู่นะคะ บางคนนะ แล้วก็ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่ง ต้องดูว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ต้องดูสถานการณ์ว่า มันเคยดีหรือไม่ดียังไงนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ถ้าเคยดีๆมาอยู่ดีๆอ่ะ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ แต่ถ้าสมมติก่อนหน้านี้ร้ายมาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกลับมาดีก็ได้นะ มันเป็นได้สองแบบ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าสถานการณ์เราแบบไหนนะคะ มันมี เหมือนคนที่แบบคุยกันมา นานแล้วอะ อาจจะกลับมาหรือแบบพยายามเข้าหาพยายาม ลองกันใหม่นะคะ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน แต่ว่า มันก็ยังไม่มั่นคง เอาแน่เอานอนยังไม่ได้เท่าไหร่ เพราะด้วยความที่มันขึ้น The Tower ยังเหมือนแบบ 3 วันดี 4 วันไข้อยู่เลยนะคะ โอเค มาเช็คราศี ของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Capricorn มังกร Taurus พฤษภ Aquarius กุม ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะ ความรักคนมีคู่มาเช็คพลังงานในอดีตเป็นยังไงบ้าง The Emperor Three of Swords Page of Swords Temperance เหมือนมีเรื่องไม่เข้าใจผิดใจกันอยู่นะคะ ในอดีตอะ หรือช่วงก่อนหน้าเนี่ย มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ต้องเคลียร์ต้อง มาคุยกันอะ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปรอดมันต้องมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ถ้าไม่เปลี่ยนถ้ายังคงแบบเดิม ยังคงมีปัญหาเก่าๆวนเวียนอะไรเงี้ย ไปรอดค่อนข้างยากนะคะ รู้สึกว่ามันเครียดกว่าเดิม มัน toxic มันเสียใจมันมีน้ำตาเข้ามา หรือบางคนบางพลังงานมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลอื่นเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนแบบพอมีปัญหาเรื่องคนอื่นก็อยากจะเคลียร์อยากจะแบบชัดเจนว่าสรุปจะเอายังไงเลือกใครหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต่อมามาดูในช่วงเดือนกรกฎาเป็นยังไงบ้าง Four Pentacles The Hangman Eight of Cups Five of Pentacles ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งไปช่วงหนึ่งหรือเปล่านะคะ แบบว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างให้เวลากันให้ เวลาในการคิดทบทวน แล้วพอใช้ช่วงเวลาหนึ่งอะ อาจจะมีการกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีขอโอกาสนะคะ ผ่านกระบวนการคิดอะไรต่างๆนานากันมาแล้วอะแล้วก็ มาลองกันอีกครั้งอาจจะเป็น ก็ลองปรับเปลี่ยนปัญหาเดิมๆเนี่ยแหละว่ามันจะไปรอดไหมมันจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยมีการบล็อกมีการ ปิดกั้นการสื่อสารไม่ให้โทรไม่ให้แชทอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ยังมีเกณฑ์ที่จะ ไม่ได้หายจากกันไปไหนยังไม่ได้แบบตัดไปเลยมันน่าจะมีปัญหาหนักๆเข้ามานะบางคนอ่ะเป็นปัญหาเกี่ยวกับบุคคลอื่นเข้ามาก็ได้ แต่ก็ยังรู้สึกตัดกันไม่ขาดอยู่ดี ยังได้มีการวนเวียนยังได้มีการกลับมาง้อขอคืนดีกันนะคะ แต่ก็ มันก็เฟลเยอะมากๆเลยนะคะ อารมณ์ดาวมากอ่ะ แบบว่า ไม่รู้ว่าบางคนอยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่านะ มันก็เลยได้ใช้เวลาที่แบบจะคิดจะอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่มันก็ เจอเรื่องหนักมาหรือเปล่ามันก็เลยรู้สึกว่า มันก็ไม่หายไปจากใจหรอกไม่หายไปจากความคิดเราหรอกในเรื่องที่แบบเคยมีปัญหา ที่ทำให้ไม่ไว้ใจทำให้รู้สึกแย่นะคะ อารมณ์ค่อนข้างดาวมากๆเลยเหมือนแบบอารมณ์ท้อแท้ เขาไม่รักเราหรือเราไม่ดีไม่พอหรออะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเชิงตัดพ้อนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบคนที่ไม่ได้ผิดอะ ตัดพ้อก็ได้นะแบบว่าเราจะพยายามให้ดีที่สุดเราจะ ทำตัวให้น่ารักหรืออะไรเงี้ยแต่ฝ่ายที่ผิดก็คือ เฉยๆ รอให้เขาง้ออะไรเงี้ยมันดูเป็นพลังงานประมาณนั้นมากกว่ามันเหมือนมีฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้มากๆแต่อีกฝ่ายกลับนิ่งกลับ ไม่ได้แบบพยายาม มากเท่า เท่ากันนะคะ ดูค่อนข้าง หนักใจสุดๆเลย แต่มันก็พูดยากว่าบางคนก็คบกันมานาน มันก็ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวเนาะที่มันจะแบบตัดสินใจได้เลยมันต้องมีเรื่องแบบ ครอบครัวไหมเรื่องการงานหรือ อะไรอย่างเงี้ยในชีวิตด้วยหรือเปล่าในการที่จะแบบคิด มันไม่ใช่แค่ว่าความรู้สึก รักหรือไม่รักแล้วมันจะตัดหรือไม่ตัดได้เลยอะเนาะ นะคะก็หวังว่ามันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี เดี๋ยวมาดูซิว่าราศีของเขาเป็นอะไร Aquarius กุม Taurus พฤษภ Libra ตุลนะคะค่ะก็ประมาณนี้ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ